กรมชลประทานสั่งสอบสวนหลังมีผู้ร้องเรียนถูกสวมสิทธิ์ใช้ชื่อจ้างแรงงานชลประทาน ในพื้นที่จังหวัดแพร่ทำให้หมดสิทธิ์รับเงินเยียวยาเมื่อวันที่ 29 เมษายน นายทวีศักดิ์ ทนเดชพลรองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่ากรมชลประทานสั่งการให้แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง กรณีมีผู้ร้องเรียนถูกสวมสิทธิ์ใช้ชื่อจ้างแรงงานชลประทานในพื้นที่จังหวัดแพร่ ทำให้หมดสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล 5,000 บาท หากพบมีการกระทำความผิดจริงตามที่ร้องเรียนจะดำเนินการแต่งตั้งกรรมการสอบสวนและลงโทษทางวินัยโดยเด็ดขาดแก่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ตามกฎหมายและระเบียบราชการที่กำหนดไว้ ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้ทุกโครงการชลประทานทั่วประเทศ ดำเนินการจัดจ้างแรงงานในพื้นที่ของตนให้ถูกต้องและเป็นไปตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายอย่างเคร่งครัด สำหรับโครงการจ้างแรงงานชลประทาน นั้นกรมชลประทานได้รับอนุมัติงบประมาณจากรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง วงเงินรวมทั้งสิ้น 4,497.59 ล้านบาท สามารถจ้างแรงงานได้ทั้งสิ้น 88,838 คน ปัจจุบันมีการจ้างแรงงานทั่วประเทศไปแล้ว 28,623 คน และยังคงเดินหน้ารับสมัครเกษตรกรและราษฎรในพื้นที่ เพื่อเข้ารับการจ้างแรงงานอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะครบตามเป้าหมายที่วางไว้ หากเกษตรกรหรือบุคคลใดสนใจจะเข้าร่วมจัดจ้างแรงงานดังกล่าว สามารถติดต่อสอบถามหรือสมัครได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้าน หรือโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่สายด่วนกรมชลประทาน 1460